ลูกชิ้นลูกตาจ้าลูกชิ้นลูกตา โอ้ยขายไม่ออกเลยตอนนี้ดูสิขายส้มตำอย่างเดียวก็ไม่มีคนซื้อเปลี่ยนมาขายขนมประหลาดประหลาดอย่างนี้ก็ยังไม่มีคนมาซื้ออีกเนี่ยดูสิมีทั้งลูกชิ้นลูกตา เยลลี่หมีน้อยเสียบไม้ ประหลาดขนาดนี้แหละทำไมยังไม่มีคนมาซื้ออีกนะ รู้แหละสงสัยจะยังประหลาดไม่พอทำงี้ดีกว่า นี่ใส่วิกแบบนี้ ให้มีสีสันสดใส เปลี่ยนชื่อร้านเป็นร้านเจ๊ไฝแฟนตาซี อ้าวเปิดแล้วจ้าเปิดแล้วจ้าร้านเจ๊ไฝแฟนตาซีมีทั้งขนมแปลกๆอาหารแปลกๆเลขเข้ามาจะเลขเข้ามา
ฮะนั่นร้านอะไรอ่ะน่ากินจังเลย
เอ้าลูกค้ามาแล้วสวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีค่ะป้ามีอะไรขายบ้างคะเนี่ย
โอ้ยมีเยอะเลยร้านเราอ่ะมีทั้งส้มตำอาหารตามสั่งขนมแปลกๆอยากกินอะไรละจ๊ะ
ข้าวส้มตำอาหารแปลกๆแล้วนี่คืออะไรเหรอคะป้า
อ๋ออันเนี้ยลูกชิ้นลูกตาร้านป้าเปิดขายเป็นร้านแรกอยากลองกินไหมล่ะจ๊ะ
อีลูกชิ้นลูกตาเหรอคะเขาจะไปกินไม่กินหรอกค่ะป้า
กินหน่อยสิมันอร่อยมากเลยนะป้าขายไม่แพง
ขอคิดก่อนนะคะป้าแล้วนี้คืออะไรเหรอคะไม่เล็กนิดเดียว
อันนี้เหรอ อันนี้ลูกชิ้นลูกหมี ไม่ใช่ลูกหมีธรรมดาลูกหมีน้อยๆด้วยนะเอาไหมทั้งน่ากินทั้งอร่อยเลย
โหน่าลองเหมือนกันนะลูกชิ้นลูกหมีอ่ะดูซื้อสักอันหนึ่งก่อนก็ได้ค่ะป้า แล้วป้ามีอะไรอีกเหรอคะ
ป้าเหรอที่ป้าทำอร่อยสุดนะก็ส้มตำแล้วส้มตำร้านป้าไม่ธรรมดาด้วยนะ
ไม่ธรรมดามันไม่ธรรมดาไงเหรอคะป้า
ส้มตำร้านป้าเขาเรียกว่าส้มตำสลามเป็นส้มตำที่ใส่สลามกินได้เข้าไปอร่อยสุดๆ
โหจริงเหรอคะป้าส้มตำสลามเกิดมาไม่เคยได้ยินหนูขอสักจานสิคะ
ได้เลยได้เลยมาเดี๋ยวทำให้กินเลย ส้มตำก็ต้องใส่มะละกอใช่ไหมสับมะละกอลงไปเลย
แต่ป้าคะ
อะไร
ป้ายังไม่ได้
ได้
ไม่ได้ปลอกไว้เลยนะคะ
บอกอะไรจ๊ะ
มะละกอ
บอกเปลือกไม่ต้องบอกแล้วว่าร้านป้าสูตรพิเศษตำมันลงไปอย่างนี้ไม่ต้องปอกเปลือกหนูจะได้ยางมะละกอกินด้วยให้มันหนึบหนับหนึบหนับไง
ใช่
ปอกเปลือกมันธรรมดาไป นี่สับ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 เข้าไปเลย
เฮ้ยป้ามันไม่แปะไปหน่อยเหรอคะ
ไม่แปลกหรอกเนี่ยยางมะละกอเต็มไปหมดเลยเห็นไหมเนี่ยเหนียวหนึบหนับหนึบหนับหนึบหนับเนี่ยรับรองกินแล้วติดใจ
อีมันจะอร่อยอย่างที่ป้าว่าจริงไหมเนี่ย
เอ๊ะแล้วอยากจะได้ส้มตำรสอะไรล่ะเลือกมาเดี๋ยวป้าจัดให้
ฮะส้มตำมีรสด้วยเหรอคะเคยได้ยินแต่ส้มตำไทยส้มตำปูปลาร้า
อุ้ยนั่นน่ะมาธรรมดาหลานป้าขายนี่ส้มตำรสสตรอเบอรี่หรือว่าจะกินส้มตำรสองุ่นม่วงหรือว่าจะกินส้มตำรสบลูเบอรี่หรือว่าจะกินส้มตำรสน้ำใบบัวบก
ป้านี่มันเครื่องปรุงรสหรือว่าสลามคะเนี่ย
เป็นสลามแต่มันเป็นสลามกินได้ป้านะทำมาพิเศษกับมือเลยอยากลองรสไหนล่ะบอกป้ามาสิ
อยากกินรสองุ่นค่ะป้า
แล้วองุ่นม่วงเหรอ
ค่ะ กินได้จริงเหรอคะ
เอ้า ป้าจะโกหกทำไมล่ะ
มันเหมือนสลามขวดละ20 บาทแถวบ้านหนูเลย
อุ้ยเป็นไปไม่ได้ป้าทำเองกับมือนี่ แล้วไม่ได้20อะไร วัตถุดิบที่ป้าใส่ออกไปอ่ะเด็ดเด็ดดีๆทั้งนั้น
ก็นี่ไงคะป้ามันเขียนว่า25
250เนี่ยมันคือสลามกินได้ที่ป้าทำโอ้ยหยิบหงหยิบหาอะไรใส่เข้าไปใส่เข้าไป พอแหละบ่นมากเอาไปแค่ครึ่งขวดพอแล้วกินเผ็ดมากไหมอะเราอะ
เผ็ดเหรอคะหนูกินเผ็ดเก่งมากค่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวใส่พริกสัก10 เม็ดพอไหม
โอ้ยชิวๆใส่ไปเลยค่ะป้า
ได้เลยพริก10 เม็ดใส่เข้าไป เสร็จแล้วก็ตำ โหเสียงหนึบหนับหนึบหนับน่ากินสุดๆเลยอะ
โอ้โหป้าสลัดกับมะละกอมันผสมกันมั่วหมดเลยค่ะป้าหนูขอจำมั่ง
เอาโอ้โห ตำเป็นไหมเนี่ยส้มตำเนี่ยเป็นไงน่ากินใช่ไหมนี่ขนาดยังไม่ได้ใส่มะเขือเทศมะนาวเนี่ย
โอ้ป้าหนูตามและป้าใส่ของหนูอยากตาม
อะไรเนี่ยลูกค้าคนนี้อ่ะถือดีละจะได้ช่วยกันทำมาหากินป้าไม่ลดราคาให้นะมะเขือเทศเอามา
เอ๊ะ
วางบนตักป้านี่
ไม่
เอาโคกวางบนนี้
ไม่
อ่ะนั่งยองจับโคกไว้มะเขือเทศใส่ลงไปเลย ตำแรงๆหน่อยนะมะเขือเทศป้าลูกใหญ่ อ่ะตามต่อจ้า
ไปไปโอ้เข้าตาสวรรค์เลย
ใส่มะนาว อ่ะตำอุ้ยตำให้มันมีเรี่ยวมีแรงหน่อยป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเมื่อไหร่ส้มตำจะเสร็จฮะต่อไปมะนาวชอบเปรี้ยวชอบไม่เปรี้ยวล่ะ
เปรี้ยวเปรี้ยวเลยค่ะเปรี้ยวมากๆเลยนะคะ
เปลืองมะนาวอะสิเปรี้ยวมากป้าคิดราคาพิเศษเพิ่ม20 บาทนะโอเคไหม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแปลว่าใส่ได้เลยใช่ไหม
ใช่
โอเคไปทั้งลูกเลยแซ่บหลายแซ่บหลาย
ป้าว่ามันจะกินได้จริงเหรอคะ
โอ้ยมาถึงขั้นนี้ละไม่กินก็ต้องจ่ายตังมาแหละป้าใส่ของดีๆให้เต็มครกหมดแล้วเนี่ย
หนูขอจำมั่งค่ะ
อ้าวตามอีก
ไม่
ป้าคิดค่าเช่าครกนี่ไหมเนี่ยฮะมาตำเล่นอยู่นั่นแหละ ใจเย็นใจเย็นครกป้าแตกป้าไม่มีอะไรไว้ทำมาหากินเลยนะเนี่ย อย่าใส่เข้าไปเสียดายเสียดายโอ้น้ำท่วมซูซาไปหมดแล้วส้มตำชิมดีไหม
ไม่เอาค่ะป้าป้ามาชิมก่อนว่าอร่อยไหม
ไม่เอาไม่เอาอ่ะป้าไม่ชิมอ่ะเดี๋ยวป้าใส่จานให้เลยแล้วกันนี่จ้า ส้มตำสูตรพิเศษส้มตำสลาบร้านเจ๊ไฝแฟนตาซี
กินไม่ได้หรอกค่ะ
ให้กินได้สิของกินทั้งนั้น
มีช้อนไหมคะ
ขอช้อนเหรอ มีสิร้านป้าขายของกินก็ต้องมีช้อนส้อมให้อยู่แล้ว หอมหอมแซ่บน่ากินมากเลยเดี๋ยวสิจะไปไหน
ก็จะไปนั่งกินไงคะ
เดี๋ยวสิส้มตำมันก็ต้องกินกับอย่างอื่นเมื่อกี้จะเอาอะไรนะจะเอาลูกชิ้นลูกหมีของป้าด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาอย่างอื่นอีกไหมมันน้อยไป
ข้าวเหนียวหมูปิ้งมีไหมคะป้าจะเอามากินกับส้มตำสักหน่อย
อ๋อหมูปิ้งเหรอหมูปิ้งเหรอ อ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวนะ
ร้านเจ๊ไฝแฟนตาซีมันจะแฟนตาซีไปหน่อยไหมเนี่ยเอาสลามาทำส้มตำกินไม่ได้หรอกแบบเนี้ยรอกินแต่ข้าวเหนียวหมูปิ้งดีกว่า
หมูปิ้งหมูปิ้งจะไปหาหมูจากที่ไหนแล้วเนี่ยป่านี้ตลาดก็ปิดหมดแล้วเนี่ยฮะนั่นไง มานี่มานี่มานี่มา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 ฉันซะดีๆเออถูกแล้วทางนี้แหละทางนี้แหละ ไปไปเฮ้ยเฮ้ยมามาไปไปไปทางนี้ทางนี้นี่นี่ไปกันเลยโชว์ด้วยนี่ทางนี้ไว้มา
ป้าจูงหมาไปหลังหลานทำไมอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยป้าทำอะไรอยู่เนี่ย
มาแล้วจ้าข้าวเหนียวหมูปิ้งใช่ไหม นี่ข้าวเหนียว ส่วนนี้ก็ หมูปิ้ง
หมูปิ้งหมูปิ้งจริงหรือเปล่าคะป้าหมูปิ้งหรือหมาปิ้งคะ
อุ้ยเอาอะไรมาพูดอันเนี้ยหมูปิ้งจ้าเนี่ยเมนูปกติที่สุดของร้านป้าแล้วเนี่ยสั่งมาแล้วต้องกินนะกินให้หมดด้วย
เฮ้ยป้าใครจะกินลงหนูเห็นป้าลากหมาไปทำหลังบ้านอะ
อุ้ยเห็นด้วยเหรอเอ้ยไหลสาระเนี่ยหมู เพิ่งทำใหม่สดๆร้อนๆเลยสดมากกินซะเนี่ยกินซะ
ป้าลองกินก่อน
ไม่ได้ป้าเป็นคนขายป้าจะมากินของลูกค้าไม่ได้หรอก
ก็จะดูไงว่ามันอร่อยไหมถ้าเกิดไม่อร่อย
มันอร่อยแน่นอนป้าไม่เคยทำอะไรไม่อร่อยกินเลยจ้ะ
หนูไม่กิน
สั่งแล้วไม่กินงี้ป้าปรับ10 ล้านบาทนะ
ก็ป้าเอาหมามาทำหนูเห็นหนูจะฟ้องตำรวจ
โอ๊ยโอ๊ยจะฟ้องตำรวจอะไรจะฟ้องตำรวจอะไรมาดูนี่มาดูนี่ มาดูมาดูมาดูเลยนี่นี่ไงนี่ไงหมาอยู่นี่
เอ้าหมายังอยู่แล้วหมูเมื่อกี้ ล่ะคะ
หมูเมื่อกี้ป้าก็ไปหาหมูหลังร้านในตู้เย็นนะสิแล้วมีหมูยังเหลือป้าก็เลยมาทำหมูปิ้งให้โหใครจะเอาหมามาทำป้ารักจะตายเนี่ยรักสุดๆเนี่ยโถเกือบจะกลายเป็นหมาปิ้งแล้วเหรอเราอะอุ้ยไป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 นั่งกินไปนั่งกินไป
หนูขอคืนส้มตำนะคะส้มตำดูเหมือนจะกินไม่ได้ค่ะแต่หมูปิ้งนี่หนูกินค่ะแล้วป้าช่วยเอาลูกชิ้นลูกตา3ไม้แล้วก็ลูกชิ้นลูกหมี3ไม้แล้วกันค่ะ
อ๋อเอาเพิ่มอีกไม่เป็นไรป้าไม่ว่าได้ขึ้นแบบนี้ได้เอาลูกชิ้นแทนใช่ไหมเดี๋ยวป้าเสิร์ฟให้ลูกชิ้นลูกตา3ไม้ ลูกชิ้นลูกหมีอีก3ไม้โอ้โหเหมาหมดพอดีแล้วจริงๆลูกค้าคนนี้มาแล้วจ้ากินให้อร่อยนะจ้า
ค่ะ งำงำงาง
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ